ก็เดี๋ยวเรามาทดลอง ไอ้นี้ดูกันเล่นๆนะครับ ก็คือเขียนดูเล่นหนุกๆ ก็คืออยากจะลองทำไอ้เจ้าตัวview report มาใน HtmlDialog นะครับอย่างเงี้ยฮะเวลารันมาปุ๊บเนี่ยครับ อันนี้ก็คือหน้าตาใช้เป็น SVG Scalable Vector Graphic นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับก็คือผมไป ถาม AI ฮะว่าต้องการเขียน JavaScript ใน HTML เพื่อจับ Hangle Grip แล้วก็ให้กรุ๊ปของ SVG เนี่ยสามารถเคลื่อนได้ผมก็ให้มันจัดการให้หน่อยฮะมันก็ได้ source code มาแต่ว่ามันได้ Hangle Grip เม็ดเดียวนะฮะผมก็เลยบอกมันเพิ่มว่าขอ Hangle Grip เป็น 4 เม็ดนะฮะอยู่ที่ 4 มุมนะครับ อันนี้ก็ Copy source code มาแล้วก็จัดการ modify นิดหน่อย ส่วนเนื้อในของมันนะครับ อันนี้เขาใช้สี่เหลี่ยม แต่ว่าผมไป Copy ตัว หน้าตัดคานมาก็คือผมเขียนเป็นโค้ดไว้สำหรับ generate SVG ด้วย PHP ไว้นะครับ อันนี้เราก็มาลองรันดูกันนะครับ นี่เวลาผมโหลดเข้ามาใน HtmlDialog ก็จะปรากฏหน้าตา HTML ขึ้นมาไอ้พวกนี้เป็น SVG คราวนี้เวลาผมไปคลิกที่ grip มันนะฮะเนี่ยตัวนี้มันจะขยับได้ แต่ว่ามันก็จะยังไม่ค่อยนุ่มนวลเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้ใช้งานได้นะครับไอ้ตรงนี้ผมก็มองว่าน่าจะเป็นหลักการที่จะเอาไว้ทำพวกรายงานได้นะครับ ก็คือส่งออกมาเป็นกระดาษ A4 แล้วก็เลือกมาว่าเราจะเอาหน้าตัดคานตัวไหนที่อยู่ในข้อมูลแล้วลองส่งมา แล้วหลังจากนั้นก็มาขยับ report เอง เดี๋ยวตรงนี้ถ้าลองดูก็ว่าจะลองเพิ่มเป็นปุ่มกดบวกอะไรประมาณนี้นะฮะให้เลือกก่อนว่าเอาหน้าตัดคานไหนใส่มาในรายงานกดบวกแล้วจะดึงเข้ามาแล้วให้มันลิงก์ข้อมูลเข้ามาเดี๋ยวลองค่อยๆจัดการอีกทีนะครับ แต่ถ้ามันขยับได้แล้วผมก็อยากให้ดูว่ามันจัดตำแหน่งได้หรือเปล่านะครับ โดยหลักการเบื้องต้นก็ขยับได้นะครับหนุกดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราต้องไปสอบถามเจ้าตัว AI แล้วก็ให้เขาช่วยเขียนโค้ดให้เราหน่อย จริงๆ เขียนเองก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างช้าหน่อยท่านี้ก็สามารถเอามาทำเป็นเจ้าตัว ประกอบรายงานได้นะครับ อันนี้ถ้าทำสำเร็จก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที อันนี้เป็นไอเดียเบื้องต้นหนุกๆก่อนแล้วกันนะครับ ลองเขียนเล่นหนุกๆเพราะอยากรู้ว่าทำได้เปล่านะครับ โอเคครับ